สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยดอกเตอร์เสรีวงศ์มณฑามานำเสนอครับ ปรองดองของจริงต้องระวังวาจา ในการออกมาแถลงการแต่ละครั้งพรรคเพื่อไทยยังคงขึ้นแบนเนอร์เป็นฉากหลังของการนั่งแถลงข่าวว่า มุ่งมั่นแก้วิกฤตการณ์ประเทศ ซึ่งถ้าหากจะตีความจากถ้อยคำที่ใช้ เราจะได้กลิ่นอายของการด้อยค่ารัฐบาลลุงตู่ว่า ตลอด แปด ปีที่รัฐบาลลุงตู่บริหารประเทศนั้น ได้นำพาประเทศเข้าสู่วิกฤต ซึ่งไม่เป็นความจริง รัฐบาลลุงตู่แก้ปัญหาพัฒนาประเทศ และนำพาประเทศพ้นวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จนได้อันดับต้นของโลก องค์การอนามัยโลกยกย่อง และรัฐบาลลุงตู่แก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจที่ทั่วโลกต้องเผชิญ เพราะปัญหาโควิด สิบเก้า การตกต่ำของเศรษฐกิจทั่วโลก และความขัดแย้งของประเทศต่างๆ ด้วยการใช้การท่องเที่ยวเป็นเฟืองเศรษฐกิจ และใช้ อี อี ซี ในการดึงการลงทุนจากต่างประเทศ เรามีวิกฤตทางด้านสาธารณสุข เรามีวิกฤตเศรษฐกิจในยามที่มีโควิด แต่ลุงตู่ได้ดึงเราให้พ้นวิกฤตแล้ว ตอนนี้คือการเดินหน้าพัฒนาในรูปแบบของการสานต่อ โดยไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่ ตอนนี้พรรคที่ร่วมรัฐบาลกับลุงตู่ก็มาทำงานกับเพื่อไทยแล้ว คนของพรรคเพื่อไทยหยุดด้อยค่ากันไม่ได้เลยหรือ ยังจะใช้วาทกรรมที่ตีความหรืออ่านระหว่างบรรทัดแล้วรู้สึกว่า เป็นการด้อยค่ารัฐบาลลุงตู่ไปอีกนานเท่าไหร่ แทนที่จะใช้ข้อความว่าแก้วิกฤต จะเปลี่ยนมาใช้ถ้อยคำว่ามุ่งมั่นพัฒนาประเทศ หรือมุ่งมั่นสร้างความเจริญก้าวหน้าให้ประเทศ หรือมุ่งมั่นสร้างความผาสุกให้ประชาชนไม่ได้หรือ ถือว่าเป็นการให้เกียรติการร่วมรัฐบาลด้วยกันเถอะนะ พรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทย พลังประชารัฐ และรวมไทยสร้างชาติ ก็ไม่คิดจะทักท้วงหรือพูดคุยขอร้องเพื่อไทยบ้างเลยหรือ แม้ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่ได้มีเสียงมากมายอะไร ก็ต้องเป็นการร่วมอย่างมีศักดิ์ศรี หรือจะต้องเกรงใจกันในฐานะที่พรรคเพื่อไทยเชิญให้ร่วมรัฐบาล จนกระทั่งไม่คิดจะรักษาศักดิ์ศรีเอาไว้บ้างเลยหรือ จะยอมให้คนของพรรคเพื่อไทยพูดจาด้อยค่าแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ต้องการตอกย้ำความขัดแย้งนะ เพราะเป็นคนหนึ่งที่พอใจกับรัฐบาลสูตรช็อกมิ้ว ที่เป็นการสลายขั้วความขัดแย้ง หมดเวลาแบ่งข้างแบ่งฝ่าย เป็นคนพูดเองว่าต่อไปนี้จะไม่ด่าทอต่อว่าใคร จะขอติดตามการทำงานของรัฐบาลสูตรช็อกมิ้ว อะไรดีก็จะชม อะไรไม่ดีก็จะขอท้วงติง ส่วนใครทำผิดกฎหมายไว้ก็ให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม แต่ในความตั้งใจของเราเช่นนี้ เราในฐานะเป็นคนที่เรียนมาทางด้านสื่อสาร รู้เรื่องการตีความการสื่อสาร ทั้งข้อความที่เป็นวัจนภาษาและกริยาท่าทางสีหน้าแววตาที่เป็นอนวัจนภาษาที่เห็นการใช้คำของคนในพรรคเพื่อไทย เวลาแถลงข่าวแล้วรู้สึกไม่สบายใจ เพราะมันตีความได้ว่าคนของพรรคเพื่อไทยยังคงด้อยค่าการทำงานของรัฐบาลลุงตู่อยู่เหมือนเดิม พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายจำบทเรียนไม่ได้หรือ ในตอนเป็นรัฐบาลช่วง หกสองถึงหกหก โดนคนของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล สื่อที่แนวร่วมของสองพรรคนี้และนักวิชาการที่เป็นแนวร่วมของสองพรรคนี้ สร้างวาทกรรมด้อยค่าการทำงานของรัฐบาลมาตลอด โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลที่ใช้โซเชียลมีเดียโพสต์วาทกรรมที่เป็นความเท็จและบิดเบือนความจริง ฟาดฟันด้อยค่ารัฐบาลลุงตู่อย่างเข้มข้นมาตลอด ทั้งคนของพรรคเพื่อไทยและคนของพรรคก้าวไกลจะรุมด้อยค่ารัฐบาลลุงตู่ว่า แปด ปีไม่มีผลงานบ้าง ประเทศไทยอยู่ในหุบเหวบ้าง ประชาชนทุกข์ทรมานมา แปด ปีบ้าง และยังแบ่งขั้วว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ส่วนพรรคที่ร่วมรัฐบาลกับลุงตู่เป็นฝ่ายเผด็จการสืบทอดอำนาจ ทั้งทั้งที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกัน ในตอนนั้นพรรคร่วมรัฐบาลกับลุงตู่ก็ปล่อยให้เขาสร้างวาทกรรมด้อยค่าไปเรื่อยๆ ไม่ชี้แจง ไม่ตอบโต้ ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ ไม่ใช้โซเชียลมีเดียให้มีความเข้มข้นในระดับเดียวกันกับฝ่ายค้าน ปล่อยสองพรรคที่เป็นฝ่ายค้าน ตลอดจนสื่อแนวร่วมและนักวิชาการแนวร่วมและด้อมส้ม เผยแพร่ชุดข้อมูลใส่หัวประชาชนเป็นปีๆ จนประชาชนเชื่อว่ารัฐบาลไม่มีผลงานจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง พวกเขาจึงเลือกผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลมากกว่าพรรคร่วมรัฐบาลกับลุงตู่ ผลงานในการพัฒนาประเทศมีมากมาย แต่สื่อสารไม่มากเท่าฝ่ายตรงกันข้าม ที่สื่อสารด้วยวาทกรรมด้อยค่ารัฐบาล จึงพ่ายยับอย่างที่เห็น เมื่อคนของพรรคเพื่อไทยยังเลือกใช้คำที่ด้อยค่าผลงานของรัฐบาลลุงตู่เช่นนี้ พรรคร่วมทั้งหลายอย่าวางเฉยกับการใช้วาทกรรมเดินหน้าแก้วิกฤตการณ์ของประเทศเลยนะคะ พูดคุยขอร้องกันดีๆ ให้คนของพรรคเพื่อไทยหยุดด้อยค่าผลงานของรัฐบาลลุงตู่กันหน่อยเถอะ เพราะในความเป็นจริงนั้น ผลงานลุงตู่มีมากมาย ทั้งการแก้ปัญหาที่หมักหมมมานาน และการพัฒนาประเทศด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านโลจิสติกส์ และด้านเทคโนโลยีดิจิตอลกับโทรคมนาคม ทำให้ประเทศไทยติดอันดับต้นๆของการพัฒนาด้วยเป้าหมายของการดำรงความยั่งยืน มีเงินคงคลังสูง มีเงินทุนสำรองสูง มีทองสำรองประกันค่าเงินสูง มีการลงทุนจากต่างประเทศสูง มีการท่องเที่ยวที่ฟื้นฟูอันดับต้นๆของโลก ฝ่าวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล นำหน้าประเทศอื่นๆในโลก ไหนๆก็มาร่วมงานกันแล้ว ให้เกียรติกันหน่อยน่าจะดีกว่า ใช้ถ้อยคำที่ด้อยค่ากันไม่เลิกนะ อยากถามพรรคร่วมว่า เห็นวาทกรรมด้อยค่าอย่างที่เพื่อไทยใช้อยู่ในตอนนี้ พวกท่านไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆหรือ เป็นเพราะท่านเป็นสุภาพบุรุษ หรือเกรงใจพรรคเพื่อไทยจนไม่กล้าที่จะพูดอะไรเลย หรือว่าถือสุภาษิตไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บ หรือเป็นจริงอย่างที่เขาว่า เลยไม่คิดจะพูดจาขอร้องอะไรเขาเลย แม้ว่า เอฟ ซี ของพรรคร่วมพร้อมที่จะทำใจให้มีรัฐบาลช็อกมิ้ว แต่ก็ไม่อยากเห็นว่าเป็นการร่วมอย่างไร้ศักดิ์ศรี ไม่กล้าแม้แต่จะร้องขอให้พรรคเพื่อไทยหยุดด้อยค่าผลงานของรัฐบาลลุงตู่ เมื่อสลายขั้วแล้วก็ควรหยุดด้อยค่ากันนะ เรื่องการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเราอยู่ระดับแนวหน้าของโลก ท่านนายกเศรษฐาและสมาชิกเพื่อไทย ถ้าหากท่านยังเห็นความสำคัญของการท่องเที่ยว ในฐานะเป็นเฟืองสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ กรุณาพูดว่าเราจะเดินหน้าต่อยอดส่งเสริมการท่องเที่ยวเถอะนะ อย่าใช้คำว่าจะพลิกฟื้นการท่องเที่ยว เพราะฟังแล้วมันเหมือนการท่องเที่ยวของเรากำลังตกต่ำย่ำแย่ ซึ่งมันไม่ใช่ การท่องเที่ยวเราเติบโตเฟื่องฟุ้งอย่างมาก เมื่อมาร่วมกันเป็นรัฐบาลแล้ว ควรระวังการใช้คำกริยา คำคุณศัพท์หน่อยนะ คำทุกคำเป็น loaded word หมายความว่าคำทุกคำมันเป็นคำที่แฝงทัศนะ แฝงท่าทีความรู้สึกและความคิดเห็นของผู้พูด ดังนั้นต้องหยุดการเลือกใช้คำที่ด้อยค่าผลงานของพรรครัฐบาลลุงตู่ เพราะตอนนี้พรรคร่วมของรัฐบาลลุงตู่ก็มาร่วมกับพรรคเพื่อไทยแล้ว อย่าใช้คำที่มันด้อยค่าผลงานของพรรคร่วมเลยนะ การด้อยค่ากันในช่วงหาเสียงพอเข้าใจได้ แต่ตอนนี้หมดเวลาหาเสียงก็ต้องเลิกด้อยค่ากันนะครับ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดร.เสรีวงศ์มณฑา มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ